เสนอตอนรักนะคะ คนขี้เหร่ของฉัน
จ้า มาได้เลย อนุญาต เอ่ออ่าแล้วเราจะบอกไอติมให้นะ <laughs> สวัสดีลูก อ่ะลูก
ใช่ สงสัยภูมิแพ้กำเริบอะค่ะ แล้วพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เต็มเต็มเลย เข้าไปในลูกตาด้วยลูก
แล้วตะกี้พ่อคุยกับใครน่ะ
อ๋อเออเออเออลูกจำเพื่อนลูกสมัยที่เรียนมัธยมชื่อว่าหงได้ไหม
อ๋อหง
เออ
ยายเป็ดป่วย ยายเด็กที่ขี้เหร่ขี้เหร่ตัวก็ดำหน้าก็บานหัวก็เหม็นมือเป็นหิดหลังเป็นกากขาเป็นเกลือน่ะเหรอคะพ่อ
ไอ้น่ะมันคนหรือซอมบี้นะ
นี่ยังซอฟนะคะตัวจริงอะแรงกว่านั้นอีก พ่อไม่รู้จักสมัยมอต้นนะยายเนี้ยโสโครกมากไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยค่ะกลัวจะติดโรค พ่อรีบเอาโทรศัพท์ไปฆ่าเชื้อแล้วนะคะ แล้วยายเป็ดป่วยโทรมาหาพ่อทำไมคะ
เออคือคือเขาบอกว่าเขาเขามาทำธุระที่กรุงเทพอะแล้วเครื่องเพิ่งลงวันนี้
ต้องแจ้งกรมควบคุมโรคติดต่อ
แล้วเขาก็บอกอีกว่า เขาจะมาขอค้างกับหนูที่นี่วันนี้
ฮะ พ่ออย่าบอกนะคะว่าพ่อตอบตกลงไปแล้ว
แล้ว
นี่ฉันบอกเมื่อไหร่ว่ายอมให้เธอมาหลบเพื่อนที่นี่
นายเป็นเจ้าของห้องหรือไงล่ะ พี่กวินอนุญาตใช่ไหมคะ
แต่พี่ว่าแค่เขาขี้เหร่ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยติม
อืม
ไม่เห็นต้องรังเกียจเขาขนาดนั้นเลย
ใช่
พี่กวินไม่เคยเห็นไอ้เป็ดป่วยเลยสิคะมีวันหนึ่งอะเพื่อนไอติมเอากระเป๋าไอ้เป็ดป่วยไปซ่อนวันต่อมาถึงกับมาโรงเรียนไม่ได้
ยังเป็ดป่วยเลยไปฟ้องอาจารย์
ติดเชื้อโรคจากกระเป๋าไอ้เป็ดป่วยถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลย
อาวุธชีวภาพชัด
นี่จึงมีอีกนะมีวันหนึ่งอะนั่งเรียนกันอยู่ดีๆอยู่ก็ได้กลิ่นเหม็นโชยเข้ามาในห้องพวกเราก็พยายามหากันใหญ่เลยว่ากลิ่นมาจากไหนค้นไปค้นมานะเจออยู่หลังห้อง
หนูตายหลังห้อง
ยายเป็ดป่วยนอนก้นอ้าปากส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วห้องเลย
อะไรมันจะซกมกขนาดนี้เนี่ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
แต่ฉันเคยเห็น อยู่คนหนึ่ง
นี่ยังดีนะคะที่พอมสองอ่ะยายเป็ดป่วยย้ายไปอยู่ที่อังกฤษไอติมเลยไม่ต้องเสี่ยงติดโรค พี่กวินสงสารไอติมนะคะให้ไอติมอยู่ที่นี่นะ
ฟังจากที่เธอพูดแล้วเนี่ยอยากจะเห็นเป็นบุญตา อย่างนี้นะมันต้องเรียกว่า ขี้เหร่ขั้นเทพ
ฮัลโหล ยายหงเหรอ เออ พอดีฉันแบบว่าฉันติดเรียนนะสิอืมใช่เนี่ยต้องไปทำรายงานต่อบ้านเพื่อนด้วย อืมเสียดายเนาะฉันก็อยากเจอเธอ อืมเออ แต่เดี๋ยวฉันส่งเพื่อนไปรับเธอแทนนะที่ร้านกาแฟเธอใส่ชุดยังไงล่ะ กระโปรงสีชมพูได้จ้ะได้ได้ได้ เมื่อกี้บอกอยากเจอไม่ใช่เหรอ
อืม ได้เลยเดี๋ยวลงไปรับให้ ไปพี่กวินไปดูเป็ดป่วยกัน
ฉันพูดตอนไหนว่าฉันจะไปด้วย
เอาหน้าครั้งหนึ่งในชีวิตนี่หาดูยากกว่าลิ้นปิงนะ ไปดู
ได้แล้วค่ะ กาแฟดำค่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ทานให้อร่อยนะคะ
เออฟ้า
หืม
เอ่อเห็นลูกค้าที่ดูแบบสกปรกสมกสมกหน่อยไหม
อืม ก็นายไง
หมายถึงผู้หญิง
อ๋อ
เอ่อคนที่ใส่กระโปรงสีชมพูนะดูสกปรกโซมกซกมกขี้เหร่ขี้เหร่ผิวก็ดำหน้าก็บวมหัวก็เหม็นมือเป็นหิดขาเป็นกากหลังเป็นเกลื่อนอ่ะ
หน้าบวม คนหรือหมานิลมังกรเนี่ย
เอาเหรอ
แต่ว่าถ้าผู้หญิงที่ใส่กระโปรงชมพูอ่ะก็มีอยู่คนนึงอ่ะ
เออ สวัสดีค่ะคุณใช่เพื่อนไอติมหรือเปล่าคะ
ครับผมกวินครับ
ค่ะ
ส่วนนี้กิจ
คลิป
เฮ้ย
เอ่อ สวัสดีครับผมกฤติน หรือเรียกสั้นๆว่ากฤตก็ได้นะครับ
เป็นอะไรคะ
รักมันเข้าตานะครับ เอ่อ คุณนี่เป็นอย่างที่ไอติมบอกเลยนะครับว่าคุณหงเนี่ยดูไม่เหมือนมนุษย์นะครับ
เฮ้ย
แต่เหมือนนางฟ้าครับผม
น้องคุณจีบผู้หญิงคนนี้ประจำเลย
มันถึงโสดมาถึงทุกวันนี้ไงคุณ
พี่คนนั้นหน้าตาน่ารักจังเลยนะว่าไหม ว่าไหมพี่สาม พี่สาม เป็นไรปะเนี่ย
ผมชื่อสามครับเป็นเพื่อนร่วมคอนโดคุณไอติมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออผมสามครับ
ค่ะ
ครับ
น่าเสียดายจังนะคะที่ไม่ได้เจอไอติม
อ้าว
คุณไอติมไม่อยู่เหรอครับเนี่ย
ก็ออกไปเรียนแต่เช้าแล้ว
ผมจำได้นะครับว่าวันนี้คุณไอติมไม่มีเรียน
แกจำผิด มีเรียนด่วนโอเคไหม
ครับครับครับ
คุณหงครับงั้นเดี๋ยวพวกเราพาคุณหงไปส่งที่ห้องไอติมดีกว่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับผม
ให้ผมไปดีกว่าครับวันนี้ผมว่าง
ไม่ต้องฉันเอง
ผมดีกว่าครับ
ฉันดีกว่า
ผมดีกว่าครับ
ฉันดีกว่า
ผม ไม่เห็นนะว่ากระเป๋าคุณหงเขาจะเสียอยู่แล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะไปด้วยกันหมดทุกคนเลยค่ะอบอุ่นดี
นี่คุณ คุณคงไม่เคลิ้มไปกับเขาอีกคนนะ
ถ้าผมเคลิ้มแล้วคุณจะว่ายังไง
ก็เรื่องของคุณดิ เกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ
นายชอบคุณหงใช่ไหม
เรียกว่าปลื้มดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย ผมมีนางในใจอยู่แล้ว
นางในใจ
ครับ
โอ้ยเลี่ยนจริงไง
แกเลี่ยนยิ่งกว่าเขาอีก
อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจ <laughs> แล้วก็ดีเหมือนกันนะเพราะนายเนี่ยยังไงก็ไม่เหมาะกับคุณหงหรอกเพราะฉะนั้นนะหลีกทางให้ฉันดีกว่า
โอ้โห จะบอกว่าคุณกฤษเนี่ยเหมาะสมกับคุณหงมากกว่าผมเหรอครับ
<laughs> ทั้งรูปร่างหน้าตาการศึกษาเหมาะสมกันทุกอย่าง นายเคยได้ยินไหมคำว่า soulmate
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่พูดเนี่ย รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
ของอย่างเงี้ยมันไม่ต้องการคำอธิบายครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ก็ของอย่างเงี้ยมันไม่ต้องการคำอธิบาย เฮ้ย
เหมียวเหมียว
อ๋อเสียงแมว
ผมไม่คิดนะครับว่าคุณกฤษอ่ะจะเหมาะสมกับคุณหง
พูดอย่างนี้เนี่ย มาแข่งกันไหม ว่าถ้าเกิดใครเป็นคนขอเบอร์คุณหงได้ก่อนคนนั้นชนะ ส่วนใครแพ้เนี่ยนะก็ถอนตัวไป
ผมไม่คิดจะจีบคุณหงหรอกครับ
อ้าว
ถึงผมได้เบอร์มาผมก็ไม่โทร แต่เพื่อศักดิ์ศรี ตกลงครับ
โอเค
ใครสอนให้เอาเรื่องพวกนี้มาแข่งขันกัน ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่น
อ้าวพี่พูดงี้หรือว่าพี่จะแข่งด้วย
ขืนดึงพี่กวินมาแข่งด้วยพวกเราก็แพ้เห็นเห็นสิครับ
ฉันไม่แข่งหรอก ที่สำคัญนะ ขอเบอร์ผู้หญิงไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
แล้วปกติพี่ขอยังไง
ฉันไม่เคยขอ เพราะผู้หญิงมาขอฉันเอง
อืม ได้ ถ้างั้นเปลี่ยนกติกาใหม่ ใครทำให้คุณหงขอเบอร์ได้ก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะ
ที่พูดเนี่ยแกไม่เข้าใจฉันใช่ไหม
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสนไกล